ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับก็อยู่กับสันติปากพนังตอนนี้ก็อยู่ที่ งานขบวนแห่นะครับเตรียมแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานการแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ครับวันนี้ก็วันสิ้นปีพอดีนะครับตรงกับวันสามสิบเอ็ดธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ครับก็ เตรียมเดินขบวนแห่ถ้วยพระราชทานนะครับของอำเภอเชียรใหญ่นะครับวันนี้ก็วันสิ้นปีพอดีครับ ตอนนี้ก็ฝนไม่ตกครับอากาศกำลังดีนะครับนี่ครับก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ อ่าครับตอนนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับตอนนี้ก็เตรียมเดินขบวนแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับอันนี้มาจากหน่วยงานไหนครับจุดนี้ แม่เจ้าอยู่หัวอ่ะเดี๋ยวเพลงกล้องครบทุกคนครับ นี่ครับ อ่าสวยงาม นี่ครับ อ่าอีกรอบนึงครับ แม่เจ้าอยู่หัวนะครับแข่งขันเรือเพรียวแห่ถ้วยพระราชทาน อ่านี่ครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวอยู่ครับ เตรียมแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่นะครับ ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับ อ่านี่ครับสวยงาม อ่าครับ ให้ดูบรรยากาศพลางๆครับ อ่านี่ครับสวยงาม นี่ครับถ่ายตามโดยสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนัง อ่านี่ครับเตรียมเดินขบวน อ่าครับ นี่ครับถือป้ายสวยงามครับ อ่าเข้าเข้ากล้องหน่อย นี่ครับถ่ายวิดีโอครับอ่า โอเคครับ นี่ครับไปดูบรรยากาศ อ่านี่ครับเตรียมเดินขบวนงานแห่ถ้วยพระราชทาน แข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ครับ อันนี้จากอบจด้วยใช่ไหมพี่ อบจ อ่าขอบคุณ ครับตอนนี้ก็กำลังจัดขบวนนะครับเตรียมเดินแห่ถ้วยพระราชทานนะครับที่อำเภอเชียรใหญ่แห่ถ้วยพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันสิ้นปีพอดีครับสามสิบเอ็ดธันวาคม สองห้าหกเจ็ดนะครับบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนไม่ตกครับบรรยากาศดี นี่ครับ ก็กำลังเตรียมขบวนกันอยู่ครับ มาเดินดู อ่านี่ครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้มาจากหน่วยงานนะครับอบตไหม
อบตเขาพระบาทครับ
อบตขอพระบาทนะครับมาเริ่มไม่มาร่วมเดินขบวนแห่ถ้วย
ครับผม
นี่ครับมาทุกปีไหมพี่ทุกปี
ทุกปีครับมา
ทุกปีนี่ครับโอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ครับอันนี้ครับให้ดูบรรยากาศ เรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ฝนไม่ตก นี่ครับไปดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับเตรียมเตรียมเดินขบวน อ่านี่ครับ อ่าถ่ายถ่ายภาพนี่หน่อยครับ ลงช่อง YouTube ครับวิดีโออ่านี่ครับของอบตอะไรครับเนี่ย ขอพระบาทอ่าสวยงามนี่ครับ อ่าโอเคครับ นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆครับอัน อันนี้อบตเชียรใหญ่ไหมพี่มาจาก อ่าสวยงามอ่าถ่ายถ่ายนี่ครับถ่ายวิดีโอลงช่อง YouTube นะครับอ่านี่ครับสวยงามโอเคครับ นี่ครับบรรยากาศอ่า สวยงาม นี่ครับเตรียมเดินขบวนแห่ถ้วยพระราชทานมาจากตำบลไหนครับ
ท้องลำเจียก
ท้องลำเจียกนะครับมานี่ครับเตรียมเดิน อ่านี่ครับตอนนี้ก็กำลังจัดขบวนกันอยู่นะครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนัง อากาศดีครับฝนไม่ตกตอนนี้ นี่ครับให้ดูบรรยากาศ อ่านี่ครับ อ่านี่ครับเตรียมขบวนอบตบ้านเนินครับจุดนี้ นี่ครับอันนี้ของอบตบ้านเนิน อ่านี่ครับสวยงาม นี่ครับอบตบ้านเนิน หลายตำบลครับ เอาอันนี้อบตสายหมากใช่ไหมอ่าถ่ายลง YouTube นะครับนี่ครับสวยงาม มาเดินทุกปีใช่ไหมพี่ ปีนะครับอบตสายหมาก อ่าครับ สายหมากเหมือนกันไหมพี่อ่าโอเคครับ อ่าเรียบร้อย นี่ครับให้ดูบรรยากาศ เตรียมเดินขบวนนะครับ อ่านี่ครับ อ่ากระภาพหน่อยครับ นี่ครับ อืม นี่ครับบรรยากาศเตรียมขบวนนะครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังอ่านี่ครับอบตไหนครับ การการะเกดนะครับ เริ่มเดินเดินแห่ถ้วยพระราชทานนะครับ อ่านี่ครับ อ่าเรียบร้อย
อ่าคนถือป้ายครับเชิญ
อ่านี่ครับให้ดูบรรยากาศ เตรียมขบวนแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับก็วันนี้วันสิ้นปีพอดีครับสามสิบเอ็ดธันวาคม อ่านี่ครับเด็กๆ
เจ้าหน้าที่อบจครับสองท่านครับที่อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ครับเรียนเชิญครับ
อ่านี่ครับ
แล้วก็ผู้อัญเชิญพุ่มเงินพุ่มทองด้วยนะครับสองท่านครับ
อ่านี่ครับถ่ายลงช่อง YouTube หน่อยครับ
เป็นเจ้าหน้าที่ของอบจ
อ่านี่ครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มืดฝนนิดหน่อยแต่ว่าฝนยังไม่ตกนะครับ วิดีโอนะครับนี่ครับเตรียมแห่ถ้วยพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่นะครับ อ่าสวยงามครับ
อ่าเดี๋ยวเรารอรถเข้ามาก่อนแล้วเราอยู่หลัง
ครับตอนนี้ก็เตรียมแห่ถ้วยรางวัลพระราชทาน
หลังรถนะครับ
แข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับตอนนี้เตรียมขบวนครับ ออกจากโรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับ อ่านี่ครับเตรียมเดินขบวนแห่ถ้วยพระราชทานนะครับแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับ นี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนังนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมแห่แล้วนะครับเตรียมเดินขบวนแห่
นะครับ
ครับตอนนี้ก็วงโยก็เตรียมบรรเลง เดินขบวนแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับนี่ครับ
ป้ายเราใหญ่ยาวดีมากนะครับ อันนี้ถนนพอใช่ไหมครับเดี๋ยว
ถ่ายทำโดยสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube
เราขอเหยียงเยี้ยงมานะเราเดี๋ยวใช้ ถ้าเกิดเราขึ้นพานไม่ได้เลยนะ
สันติปากพนังนะครับนี่ครับก็กำลังเตรียมขบวนกันแล้วครับ
ถูกต้องครับขอบคุณมากครับพี่เบนครับ
ก็ใกล้แล้วครับตอนนี้อากาศดีครับจากโรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับอำเภอเชียรใหญ่
ป้ายโครงการป้ายอบจ ป้ายอำเภอป้ายเทศบาลแล้วก็คำขวัญนะครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชไปยังตลาดน้ำเชียรใหญ่นะครับ
เราห้ามสลับนะครับคือถ้าเราสลับคำขวัญจะเปลี่ยนทันทีนะครับ
งานแข่งขันเรือเพรียว ประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับ โอเคครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ ครับตอนนี้ก็เตรียมเดินขบวนแห่ถ้วย รางวัลพระราชทานการแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ นี่ครับจากโรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับ ถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับนำขบวนโดยวงโยธวาทิตนะครับ นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มขบวนแล้วครับอากาศดีฝนไม่ตกนะครับ ถ่ายทำบรรยากาศโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง นี่ครับ รถแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับแข่งขันเรือเพรียว หากเก็บภาพนะครับถ่ายวิดีโอนะครับ อ่านี่ครับ
มาจอสู้ๆครับ
ขบวน เริ่มเดินแล้วครับตอนนี้แห่ถ้วยรางวัลพระราชทาน
ธงลบมาอยู่ข้างล่างหมดเลย
อำเภอเชียรใหญ่แข่งขันเรือเพรียวนะครับประจำปีสองห้าหกเจ็ด
เทศบาลตำบลเชียรใหญ่นะครับ มีผู้เยอะจริงๆไม่ดังก่อนอีกนะ
อ่านี่ครับ
เออ
การส่งเสริม การแข่งขันเรือเพรียวส่งเสริมการท่องเที่ยว
ทางเดินทางมาจากชุมชน
นี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง YouTube สันติปากพนังครับ อ่าสวยงามครับ
ของเทศบาลตำบลเชียรใหญ่ครับ สวยงามมาก
ครับสวยงามครับ นะครับ
พาลูกมาด้วย
อ่านี่ครับ นะครับ
แล้วก็เป็นขบวนจากตำบลเสือหึงครับ
นี่ครับวันนี้มากันทุกตำบลครับ
สวยงามทุกขบวนเลยครับวันนี้คือเชียรใหญ่นี่ไม่มีตำบลไหนยอมกันเลยนะครับ
แข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่
แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ดุริยางค์ตระเวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นครศรีธรรมราช
อ่านี่ครับสวยงามครับเทศบาลตำบลเชียรใหญ่ครับ
พยายามตั้งแถวเป็น
อ่าเทศบาลตำบลเชียรใหญ่สวยงามมาก
สี่สี่นะครับนะครับเรียงหน้ากระดานสี่ท่านไว้นะครับตอนที่ท่านเข้าบริเวณด้านหน้าเวทีเนี่ย
นี่ครับการแข่งขันเรือเพรียวชิงถ้วยพระราชทานอำเภอเชียรใหญ่ประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับตรงกับวันสิ้นปีพอดีครับ
จะพอดีนะครับ คิดไว้ครับหนึ่งปีหนึ่งครั้งครับ
อ่าเด็ก
เชียรใหญ่ที่จัดงานใหญ่ที่สุดแล้วต้องแข่งเรือพระจันทร์ตั้งสองปี
อ่านี่ครับน่ารักครับ
เริ่มสามสิบปีนี้เสร็จอีกทีหนึ่งวันที่หนึ่งปีหน้า
อ่านี่ครับ อ่ายิ้มหน่อยนะโอเค อ่าครับ สวยงามครับ อ่าครับ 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 อ่านี่ครับ ขบวน แห่ถ้วยรางวัลพระราชทานนะครับ อ่านี่ก็ตำบลเสืออึง นี่ครับตรงนี้ก็ตำบลเสืออึงนะครับ นี่ครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติศรีนครินทร์ นครศรีธรรมราชนะครับวงโย นี่ครับสวยงามครับ นี่ครับอาเนถ้วยพระราชทาน แข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังช่อง ยูทูบ สันติปากพนังนะครับ อ่าครับสวยงาม นี่ครับอบตสายมาครับ อันนี้ทีมอบตสายมาครับสวยงาม อ่านี่ครับสวยงามครับ นี่ครับขบวนแห่ถ้วยรางวัลพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่ ประจำปีสองห้าหกเจ็ดครับตรงกับวันสิ้นปีพอดีครับ นี่ครับสวยงามครับ อ่าครับ ครับอบตแม่เจ้าอยู่หัวนะครับ อ่าสวยงามครับ นี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังครับช่อง YouTube สันติปากพนัง ตอนนี้ก็เริ่มมีแดดครับ ฝนไม่ตกครับดีหน่อยวันนี้ อ่านี่ครับ นี่ครับ อบต ท้องลำเจียกนะครับ อบตท้องลำเจียกสวยงาม อ่านี่ครับ อ่านี่ครับ อ่า นี่ครับสวยงาม อบตท่าขนานนะครับนี่ครับสวยงามมากอบตท่าขนานนะครับ มาเริ่มเดินขบวนแห่ถ้วยพระราชทานรางวัล นะครับถ้วยถ้วยรางวัลพระราชทานอำเภอเชียรใหญ่นะครับแข่งขันเรือเพรียว อ่านี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็แดดเริ่มร้อนครับแต่ดีกว่าฝนตก อันนี้โรงเรียนบ้านบางพระนะครับ โรงเรียนบ้านบางพระมาเริ่มเดินกระบวนแห่ถ้วยรางวัลด้วยครับ นี่ครับตอนนี้อากาศดีครับ อ่านี่ครับ
ตีวงไปลูกไม่ต้องตีวง ลูกไม่ต้องตีวง
อ่านี่ครับ โรงเรียนบ้านบางพระ
ตีวงค่ะอยู่ตรงนี้พอ
อ่านี่ครับ อ่านี่ครับอบตเชียรใหญ่นะครับสวยงาม นี่ครับ ขบวนนี้ของอบตเชียรใหญ่ครับ อ่านี่ครับ อ่าครับ อ่าครับ อ่านี่ตำบลเขาพระบาทครับ สวยงาม อ่าครับ อบตเขาพระบาทครับ นี่ครับถ่ายทำโดยสันติปากพนังนะครับช่อง YouTube สันติปากพนัง อ่านี่ครับสวยงามครับ อ่าครับ โรงเรียนบ้านปากเชียนนะครับ อันนี้โรงเรียนบ้านปากเชียน อ่าสวยงาม อ่านี่โรงเรียนบ้านปากเชียนครับ อ่านี่ครับสวยงาม อ่าถ่ายภาพหน่อยนี่ครับโรงเรียนบ้านปากเชียนครับ ใช่ครับ อ่านี่ครับ ก็จบขบวนที่โรงเรียนบ้านปากเชียนครับ ครับโอเคครับก็ถ่ายบรรยากาศ แห่ถ้วยรางวัลพระราชทานแข่งขันเรือเพรียวอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชประจำปีสองห้าหกเจ็ดให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับก็หมดขบวนแล้วครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube สันติปากพนังด้วยนะครับ สวัสดีครับ